Thank you. ลุงนวดฝนฟ้าพยากรณ์ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์กดชอบและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆจากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงนวดฝนฟ้าพยากรณ์วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่20ธันวาคม พุทธศักราช2567ตั้งแต่เวลา18นาฬิกาวันนี้จนถึง18นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผมสภาพอากาศของประเทศไทยเราจะเป็นลักษณะอย่างไรเรามาติดตามกันได้เลยครับผมก่อนอื่นเรามาติดตามแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่20ธันวาคมพุทธศักราช2567ตั้งแต่เวลา18นาฬิกาวันนี้จนถึง18นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าประเทศไทยเราไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับผมในช่วงนี้2วันแล้วนะครับผมไม่มีฝนตกหนักถึงหนักมากสําหรับประเทศไทยเรานะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่20ธันวาคมพุทธศักราช2567ตั้งแต่เวลา18นาฬิกาวันนี้จนถึง18นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผมพยากรอากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าคาดการว่า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนลักษณะเช่นนี้ทําให้บริเวณภาคตอนออกเฉียงเหนือและภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหนาคนครและปริมณฑลภาคตวนออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าสําหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ําค้างแข็งบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นรวมถึงรักษรวมถึงระวังอันตรายจากอักคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงไว้ด้วยนะครับผมสำหรับมรสุมตนออกเสียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าขนองบางแห่งส่วนขึ้นลมบริเวณอ่าวไทยและ ทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยบริเวณเอ่าวไทยตอนล่างมีขื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนมีขื่นสูง1-2เมตรและทะเลอันดามันมีขื่นสูงประมาณ1เมตรหางฝั่งมีขื่นสูง1-2เมตรนะครับผมบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีขื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยง การเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองไว้ด้วยนะครับผมสำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มของการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวและการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในช่วงเวลา18นาฬิกาวันนี้จนถึง18นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปน,นี้นะครับผมภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง15-19องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง29-31องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่5-12องศาเซลเซียสโดยมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง คาดกันว่าจะมีลมตันออกเฉียงเหนือความเร็ว10-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามสภาพอากาศของทางภาคตัวนออกเฉียงเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้องโดยภาคตัวนออกเฉียงเหนือคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง12-17องศาเซลเซียสอุณหภูมิมสูงสุดอยู่ในช่วง28-30องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่7 1 2องศาเซลเซียสมีลมตนออกเฉียงเหนือความเร็ว10 2 5กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตนออกกันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคกลางนั้นคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง16 1 8องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ31-32องศาเซลเซียส มีลมตะวนออกเสียงเหนือความเร็ว10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับทางภาคตะวันออกนั้นคาดการว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง17-20องศาเซลเซียสอุณหภูมิมสูงสุดอยู่ในช่วง31-32องศาเซลเซียสมีลมตะวนออกเสียงเหนือความเร็ว15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีขึ้นสูงประมาณ1เมตร หางฝั่งมีขื่นสูง1-2เมตรนะครับผมเราเลื่อนลงมาติดตามสภาพอากาศของทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้องโดยภาคใต้ฝั่งตอนออกหรือฝั่งอ่าวไทยคาดกันว่าทางตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงโดยมีฝนฟ้าขนองร้อยละ20ของพื้นที่ส่วนมากบริเวจังหวัดพัทลุงสงขาาลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผมอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง19-26องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง28-32องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมามีลมตนออกเสียงเหนือความเร็ว15-35กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีขึ้นสูง1-2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะมีขึ้นสูงมากกว่า2เมตรนะครับผมตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปมีลมตนออกเสียงเหนือความเร็ว 20-35กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีขึ้นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองขึ้นสูงมากกว่า2เมตรนะครับผมเราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตนตกหรือฝั่งอันดามันกันครับพ่อแม่พี่น้องโดยลักษณะอากาศทั่วไปของฝั่งอันดามันคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ10ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลน,นะครับผมอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่22-25องศาเซลเซียส อุณภูมิสูงสุดอยู่ที่3 2อถึงองศาเซลเซียสมีลมตัวนออกเสียงเหนือความเร็ว15-30ถึงกิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง1-2ถึงเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับผมเราเลื่อนขึ้นมาติดตามสภาพอากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผมสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง19-22องศาเซลเซียสอุณหภูมิมสูงสุดอยู่ในช่วง30-33องศาเซลเซียสมีลมตนนออกเสียงเหนือความเร็ว10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนโดยใช้ข้อมูลจาก windy com กันนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยพบว่าในช่วงเวลาประมาณ19นาฬิกา เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับพ่อแม่พี่น้องโดยใส่ข้อมูลจากวิ n d y c o m โดยคาดการณ์ว่าในช่วงเวลา20นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนของวันที่20้อยต่อวันที่21นะครับผมประเทศไทยเรานั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะทางภาคใต้ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมทั่วทุกภูมิภาคไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็บริเวณอ่าวไทย และทะเลันดามันนั้นก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมแต่อ่าวไทยแต่ทางอันดามันมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับอาจจะเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งของจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลน,นะครับผมในช่วงเวลาดังกล่าวส่วนสวนพปราวก็เช่นกันในช่วงเวลาดังกล่าวคือ20นาฬิกาจนถ,ถึงเที่ยงคืนของวันที่21ก็พบว่าของวันที่20รอยต่อวันที่21ก็พบว่ายังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมเรามาติดตามโมเดลฝนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยตั้งแต่ช่วงเวลาตีหนึ่งของวันที่หรือ1น,นาฬิกาของวันที่21จนถึงช่วงเวลาประมาณ10โมงเช้านะครับผมประเทศไทยของเราก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมทั่วทุกภูมิภาคไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับสปปลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็หลังจากนั้นในช่วงเวลาประมาณ10โมงจนถึงประมาณเที่ยงวัน ประเทศไทยเราทางภาคเหนือภาคออกเชยงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ฝั่งอันดามันไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนจะมีลักษณะเล็กน้อยอยู่ทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในลักษณะที่ว่าอยู่ตามแนวชายฝั่งคาดกันว่าจะอยู่ในลักษณะคึมฟ้าคึมฝนมากกว่าครับผมตั้งแต่11นาฬิกาจนถึง12นาฬิกานะครับผมแล้วก็สปพลรวก็คาดกันว่าจะไม่มีไม่มีกลุ่มเมฆฝนแต่ก็จะมีกลุ่มเมฆ ฝนเล็กๆน้ออๆอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามตั้งแต่บริคคมไซลงมาจนถึงแขวงอัตตะปืนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กๆแน้ออๆนะครับผมคาดกันว่าจะอยู่ตามแนวชายแดนในลักษณะค้มฟ้าคืมฝนมากกว่านะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามโมเดลฝนของประเทศไทยเราโดยพบว่าในช่วงเวลา13นาฬิกาจนถึงประมาณ16นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องก็พบว่าประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนโดยเฉพาะทางภาคเหนือ มีกลุ่มเมฆฝนกระจายอยู่ทางภาคเหนือตอนบนแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยคาดกานว่าจะอยู่ในลักษณะค้มฟ้าคืมฝนนะครับผมส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้แถวจังหวัดเพชบบรบุรีประจวบคิริขันไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมในช่วงเวลาดังกล่าวคือ13นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ16นาฬิกานะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนในช่วงเวลา13-14หรือ15นาฬิกานั้น จะปกคลุมในลักษณะเล็กน้อยอยู่แถวทางจังหวัดสุพรรณลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นก็อยู่ในบริเวณจังหวัดพังงาจนถึงจังหวัดสตูลแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยเบาบางเหมือนกันนะครับผมเนื่องจากว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับผมคาดกันว่าจะไม่มีความชื้นเข้ามาสะสมในบริเวณอ่าวไทยตลอดต่อเนื่องนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสวนปปลาวนั้นในช่วงเวลา13นาฬิกาของวันที่21ถึงประมาณ15นาฬิกาหรือ3โมงบ่าย3โมงนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆแน่นอๆนะครับโดยกระจายตัวอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามนะครับผมตั้งแต่แขวงหัวพันลงมาจนถึงแขวงอัตปือแล้วก็มีกลุ่มเมฆฝนกระจายคาดกันว่าจะอยู่ในลักษณะคึมฟ้าคึมฝน,น,นอยู่ทางภาคเหนือของสอปปลาวนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงที่ มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างมากเข้าปกคลุมทางภาคใต้นะครับผมแต่ก็อยู่ในลักษณะหนาแน่นนะครับแต่ก็ไม่ถึงปานกลางโดยในช่วงเวลา15-16-17นาฬิกาช่วงนี้จะมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่แถวจังหวัดชุมพรจังหวัดไล่มาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับส่วนใหญ่ก็ปกคลุมไปทั่วทั้งจังหวัดแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยและก็ทางจังหวัดพังงาจนถึงจังหวัด สตูนก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยเหมือนกันปกคลุมทั่วทั้งจังหวัดนะครับผมแล้วก็ช่วงเวลาดังกล่าวนี้ตั้งแต่15บหนาฬิกาจนถึง17บเนาฬิกาก็ยังเหมือนเดิมนะครับบริเวณอ่าวไทยและทะเลน้ำมันก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงหลังจากนั้นในช่วงเวลา20่สนาฬิกาเป็นต้นมาจนถึง20่สนาฬิกาของวันที่21นะครับพ่อแม่พี่น้องจนถึงเที่ยงคืนของวันที่21่สิบเอ็ดอยต่อวันที่22ก็พบว่า ประเทศไทยและสปปลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมและก็ทะเลนดามันอ่าวไทยก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนส่วนใหญ่ในตลอดช่วงนี้จะอยู่แถวทางใต้สุดคืออยู่แถวทางประเทศมาเลเซียประเทศอินโดนีเซียเกาะสุมาตราเียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะลงไปจนถึงแถวสิงคโป,โปร์หรือช่องแคบมา,าละกาโน่นนะครับพ่อแม่พี่น้องสําหรับความชื้นที่จะนําฝนเข้ามานะครับผมส่วน ประเทศไทยเรานั้นไม่มีนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็สปปลาวก็ไม่มีเหมือนกันนะครับผมสําหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในช่วงเที่ยงคืนของวันที่21รอยต่อวันที่22นะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่าไม่มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเพราะว่าทั้งสองประเทศคือประเทศไทยและสปะป,ปลาวในช่วงนี้กลุมม่มเมฆฝนจะน้อยมากนะครับเนื่องจากว่าเราได้เข้าสู่ฤดูหนาวตามปกติแล้ว ดังนั้นกลุ่มเมฆฝนก็จะอยู่แถวทางภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้ามีเห็ดถ้ามีความชื้นนําเข้ามาทางอ่าวไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจําวันศุกร์ที่20ธันวาคมพุทธศักราช2567ระหว่างเวลา18นาฬิกาวันนี้จนถึง18นาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยใส่ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ทําการสรุปออกมาว่าภาคเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยยอดดอยก็จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดคือ5้าถึงสิองศาเซลเซียสนะครับผมส่วนทางภาคตะวันออกเชียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเช่นกันก็คือประมาณ7จ็ถึงสิองศาเซลเซียสส่วนทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าภาคตะวันออกก็คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ารวมมาถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็คาดการณ์กันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าเช่นกันนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทายนั้นทางตอนบนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและมีฝนฟ้าขนองร้อยละยีของพื้นที่บริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผมส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิของพื้นที่บริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลครับพ่อแม่พี่น้องกล่าวโดยภาพรวมช่วงนี้ประเทศไทยเรา ก็เข้าสู่ฤดูหนาวตามปกตินะครับผมดังนั้นฝนหรือกลุ่มเมฆฝนก็จะมีน้อยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางภาคใต้ตอนล่างเสียเป็นส่วนใหญ่ในช่วงนี้สําหรับโดยส่วนใหญ่ในช่วงนี้ประเทศไทยเราทางภาคเหนือภาคตะอนอ,อกเสียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและภาคตะอนอ,อกจะมีอุณหภูมิค่อนข้างลดลงนะครับผมคือหนาวเย็นนะครับเนื่องจากว่าเราจะเข้าสู่ช่วง ปลายปีนะครับผมแล้วก็ต้นปีใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยทั่วไปแล้วขึ้นความเย็นหรือมวลความกดอากาศสูงก็จะเคลื่อนตัวลงมานะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการรักษาสุขภาพกันด้วยในช่วงนี้นะครับผมสาหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงนวดฝนฟ้าพยากรณ์และทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสําหรับวันที่2ี ธันวาคมตั้งแต่ช่วง18นาฬกาวันนี้จนถึง18นาฬิกาวันพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม